มาค่ะ เจอกับปอปออีกแล้วนะคะ มาต่อกันกับการรีวิวเมอร์มอนะคะ นั่นก็คือน้อง Nine Tail นะคะ หรือว่าเก้าหางนั่นเอง น้องเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่มีหน้าตาสะสวยเหมาะกับการเอ่อไว้คู่ในฟอร์ วางไว้ในฟอร์นะคะ มองแล้วสบายตาดี โอเค เอ่อ Nine Tail นะจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ปอค่อนข้างจะอวยนะคะ เหมาะสำหรับสายฟาร์ม เดี๋ยวเรามาค่อยๆดูกันทีละ skill นะคะ ตัว Nine Tail นะคะจะเป็นเมอร์แซ่นะคะ เพราะฉะนั้น basic attack ของเขาก็เลยจะเป็นแนวขวางเหมือนกับ main แซ่หรือว่าเมอร์แซ่ตัวอื่นๆเนาะ skill ต่อมานะคะ Spiritual Focus นะคะ เป็น skill passive ที่จะใช้กับตัว Nine Tail เท่านั้นนะคะ นั่นคือจะเป็นการเพิ่ม buff multi multiple hit rate นะคะ แล้วก็ Attack Power ทำไมมัน <laughs> มันดูด้วนๆจังวะ คือ คือจะบอกว่า ตอนปอเล่นอ่ะ ปอไม่ได้อัพไง skill เนี้ย เออ แต่ว่า skill ที่อวยหนักจริงๆนะคะ นั่นก็คือ Fox Fire นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเราสะบัด skill ลงไปเนี่ย มันจะกลายเป็น skill damage ที่โดนยกฟอร์แล้วก็จะมี debuff ด้วยนะคะ นั่นก็คือลดการป้องกันและพลังเวทของเป้าหมายทั้งฟอร์เลยนะคะ เรียกได้ว่าเอ่อนอกจากซัดไปแล้วจะได้ damage แล้วนะคะ ตัวอื่นๆในทีมเราก็จะยังยิงเป้าหมายแรงขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ไอ้ตัว skill นี้นะคะ ถ้าเกิดว่าอัพ skill ดี อัพขั้นเมอร์ อัพหาของสวมใส่ให้นะคะ รับรองว่า มีประโยชน์ต่อการฟาร์มแน่นอนนะคะ เพราะว่าอันนี้บอกเลยว่าเป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ว่าปอใช้ฟาร์มจริงๆ ลักษณะ skill นะคะ จะเป็นเอ่อลักษณะแบบ เอ่อถ้าใครคิดภาพไม่ออกให้คิดถึง skill ไฟของโพคาฮอนทัสนะคะ หรือไม่ก็ Ravaging ของ main กีตาร์นะคะ ก็คือซัด skill ใส่ปุ๊บ จะมีผลของ skill ติดอยู่เป็น damage นะคะ แล้วก็จะมี damage เด้งใน turn ต่อไป ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่สามารถทำ damage ให้ตายได้ใน turn เดียวนะคะ ก็สามารถไปอาจจะตายเอ่ออาจจะเด้งตายใน turn ต่อไปได้นะคะ อันนี้ confirm นะคะว่าเหมาะกับการใช้ฟาร์มมากๆเลยนะคะ ตัวต่อมานะคะ Soul Possession นะคะ คือต้องบอกก่อนเลยว่าไอ้ skill เนี้ยคือหาดูยากมาก เอาตัวปอเองก็เพิ่งรู้เมื่อกี้นี้เองนะคะว่า skill ทำอะไรได้ คือตัว skill นะคะจะสามารถสลับ เอ พี นะคะ ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่า main เราเนี่ยโอ้โห เอ พี แม่งลบสองร้อยเลยอะแล้วถ้าเกิดว่าตัว Nine Tail เนี่ยมี เอ พี อยู่นะคะทำการกด skill นี้ปั๊บจะสลับ เอ พี ทันทีนะคะ นั่นก็คือจากที่ว่า main เอ พี ติดลบเนี่ย Nine Tail ก็จะติดลบแทนนะ <laughs> แล้วก็ตัวตัว Nine Tail ก็จะมอบ เอ พี ของตัวเองให้กับ main เรานะคะ ถามว่า Nine Tail เหมาะกับ การทำอะไรนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ การฟาร์มมอนอันนี้ตอบโจทย์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ บอกเลย แต่ว่าอาจจะต้องอัดของอัดอะไร อัดของอัด skill ให้เขาสักหน่อยนะคะ สายตีบอส ถ้าเกิดพื้นที่ว่างสามารถใช้ได้ เพราะอย่างที่บอกไปว่า skill Fox Fire เนี่ยไม่ใช่มีดีแค่ damage เท่านั้น แต่ว่ายังรวมไปถึง debuff ลบการป้องกันและพลังเวทด้วย เพราะฉะนั้นก็สามารถเอาไปซัดใส่บอสได้นะคะ ส่วนลีก บอกเลยว่าสายลีกไม่ค่อยได้เจอนะคะ แล้วก็ skill Soul Possession เนี่ยค่อนข้างจะใช้ยากมากๆ เพราะว่าโอเคมันมันเป็นการสลับ เอ พี กันก็จริง แต่ว่าการที่ว่าพอเราให้ เอ พี main ไปแล้วอ่ะ เราจะต้องไปกาดตัวอื่นมาเพื่อที่ว่าจะให้ main เราได้ใช้ให้ main เราได้ทำการ action ได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้สลับ เอ พี อย่างเงี้ย สู้เอา Nine Tail ออกแล้วใช้รินดีกว่าไหม เพราะว่ารินโอน turn ไปเนี่ยปุ๊บ คือเอ่อ main เราก็สามารถโจมตีต่อได้เลย โดยที่ไม่ต้องให้เมอร์ตัวไหนการ์ดมาเพื่อเอา turn ให้ main อันนี้อันนี้ไม่ไม่งงเนาะ <laughs> ปล่อยปองงงคนเดียวก็พอแล้ว ตอนที่แบบได้รู้ skill นี้มาอย่างงง เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้คือถามว่ามันใช้คู่กันกับรินเลยได้ไหม มันหาสถานการณ์ใช้ยากจริงๆนะ เพราะว่าเพราะว่าแต่ละ turn อ่ะ มันเมอเราที่สามารถเคลื่อนที่ได้มันก็มีจำกัดไงคะ แทนที่ว่าจะเอารินมาโอนให้นู่นนี่นั่นเราสู้แบบเอา Nine Tail ออกแล้วเอาตัวอื่นลงดีกว่าไหม <laughs> โอเค เพราะฉะนั้นนะคะ Nine Tail ก็เลยเอ่อตัวนี้ก็เลยไม่ค่อยได้เห็นในลีกดีกว่า ส่วนมากถ้าจะเห็นในลีกก็จะเป็นพวกลีก auto อะไรเงี้ยค่ะ เอาไปลง skill หมู่แบบเผาเผายกฟอร์อะไรอย่างงี้ซะมากกว่านะคะ โอ้ยเสียดายจังเลยอ่ะ ปอหาคนที่มี Nine Tail มารีวิวตัว skill ให้ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้มันก็เลยจะดูแบบเหงาๆหน่อยนะคะ แต่ว่าถามว่าเชียร์ไหมก็บอกนะคะว่า cheer up นะคะ Nine Tail สำหรับสายฟาร์มมอนเนาะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้เลยดูซึมๆเลย